ไทม์ ทำไมคุณเอาแต่เล่นเกมไม่คิดจะช่วยฉันทำอะไรบ้างเลยเหรอ แล้ววันนี้ได้ไปสมัครงานไหม
ไม่ได้ไปอ่ะ ผมเพิ่งตกงานมายังไม่อยากทำงาน อยากพักอีกสักปีหนึ่ง
แล้วถ้าคุณไม่ทำงานคุณจะเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้แล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราจะมีบ้านเมื่อไหร่เราจะมีรถเหมือนคนอื่นเขา เวลาน่ะมันเดินไปข้างหน้ามันไม่รอเราหรอกนะ
เออรู้แล้ว เดี๋ยวลองไปหางานทำเอง
แล้วก็เลิกเล่นเกมได้แล้วของที่กินทิ้งไว้เนี่ยก็เก็บด้วยฉันทำงานกลับมาเหนื่อยๆจะให้ฉันมาทำงานบ้านอีกก็ไม่ไหวนะอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันเก็บสิ
เออรู้แล้ว เหนื่อยก็ไม่พักดิมายืนบ่นอยู่อย่างนี้เมื่อไหร่มันจะหายเหนื่อยวะ น่ารำคาญวะ
สวัสดีค่ะแม่
มาคนเดียวเหรอ แล้วไทม์ล่ะ
ทามไม่ได้มาค่ะ คือหนูมีเรื่องอยากให้แม่ช่วยค่ะ
เรื่องอะไรล่ะ ทะเลาะกันเหรอ
เปล่าค่ะ คือ หนูอยากให้แม่ช่วยคุยกับทามให้หน่อยค่ะ บอกให้เขาไปหางานทำตกงานมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ไปหางานใหม่ทำสักที หนูบอกให้ไปหางานทำแต่ก็ไม่ไป มีแต่บอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแต่ก็ไม่ไปสักที หนูเหนื่อยที่จะพูดแล้วค่ะแม่
ข้าวตาไร่ชาวนา กินกับน้ำพริกยิ่งอร่อย อื้อหือ อร่อย
ไทม์ก็คงอยากจะพักละมั้ง เขาทำงานมาตั้งนานแล้วนี่ ก็ปล่อยให้เขาพักไปสิ จะรีบให้มันไปทำงานทำไม เธอก็ทำงานอยู่ไม่ใช่เหรอ ไทม์มันอยู่บ้าน ก็ให้มันช่วยทำงานบ้านไปสิ ถือว่าช่วยกันทำคนละหน้าที่
หนูหาคนเดียวมันจะพอใช้ได้ยังไงล่ะคะแม่ แบบนี้เมื่อไหร่เราจะได้สร้างครอบครัวเมื่อไหร่เราจะได้มีบ้านมีรถเหมือนคนอื่นเขา หนูอยากสร้างอนาคตค่ะแม่ แล้วช่วงนี้ทามก็ติดเกมหนักมากขอแต่เงินไปเติมเกมพอหนูไม่ให้ก็ทะเลาะกัน
ความสุขเล็กๆน้อยๆของผัว ยอมไม่ได้หรือไง เธอเป็นเมียภาษาอะไรเนี่ย โน่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่เอา เธอโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้ผัวแบบลูกฉัน งานบ้านงานเรือนก็ทำให้ แล้วจะเอาอะไรอีก
ถ้างั้น หนูไม่รบกวนแม่แล้วค่ะ หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไทม์คุณเอาเงินสดที่ฉันเก็บไว้ในนี้ไปเหรอ
อืมเอาไปเติมเกมอะ
ฉันอุตส่าห์ประหยัดกินประหยัดใช้เก็บเงินไว้ทุกเดือนแต่คุณกลับไปเติมเกมบ้าบอเนี่ยนะ ฉันถามจริงไอ้เกมเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือไง
มันก็ทำให้ผมมีความสุขมากกว่าอยู่คุณน่ะ คนอะไรวะบ่นได้ทุกวี่ทุกวันบ่นได้บ่นดี ในเมื่อขอดีๆแล้วไม่ให้มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ฉันชักจะหมดความอดทนกับคุณแล้วนะ ฉันตั้งใจทำงานหวังสร้างอนาคตแต่คุณกลับสร้างแต่เรื่อง วันๆไม่ทำอะไรให้ไปทำงานก็ไม่ทำ
แล้วมันจะอะไรกับอนาคตนักหนาวะ ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปดีปัจจุบันเรามีความสุขก็พอแล้ว ปัจจุบันนี้เราก็มีกินมีใช้ไม่อดจะดิ้นรนให้มันเหนื่อยทำไมวะ
แต่ฉันต้องการความก้าวหน้าส่วนคุณมีแต่ฉุดให้ฉันลงเหว ฉันว่าความต้องการในชีวิตเรามันสวนทางกัน เราคงเดินต่อไปด้วยกันไม่ได้อีกแล้วเราเลิกกันเถอะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอวะเนี่ย เออ เลิกก็เลิกเมียแบบมึงเนี่ยกูไม่มียังจะดีกว่าไปเลยนะ ไปแล้วไม่ต้องง้อด้วย
แกจะไปไหนอ่ะ
ผมจะออกไปดื่มกับเพื่อนอ่ะ
แกออกไปดื่มกับเพื่อนทุกวันเลยนะไอ้ไทม์ แกเลิกกับเมียแกไม่อยู่บ้านได้ตั้งสามเดือนแล้วทำไมไม่รู้จักหางานหาการทำบ้าง วันๆเอาแต่สำมะเลเทเมาแล้วดูสภาพแกสิอย่างกับขี้ยาเนี่ย
แม่จะบ่นทำไมเยอะแยะก็ผมยังไม่อยากทำอ่ะแม่ถ้าผมอยากทำเดี๋ยวผมออกไปหาทำเอง เอ้ยเอ้ยปล่อยด้วย
คุณตำรวจมาจับลูกฉันทำไมคะ
ผู้กองครับ ของกลางครับ
ลูกชายป้าเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ทางตำรวจได้ตามสืบมาสักระยะแล้วครับ คุณถูกจับในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพและจำหน่าย คุณมีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ทุกถ้อยคำของคุณจะถูกนำไปใช้เป็นพยานหลักฐานเพื่อพิจารณาคดีในชั้นศาลต่อไป และคุณมีสิทธิ์ที่จะพบทนายหรือปรึกษาทนายได้ มีสิทธิ์ที่จะให้คนในครอบครัวได้รับรู้ถึงการจับกุมในครั้งนี้ จ้าคุมตัวไป
ครับแม่แม่แม่ช่วยผมด้วยผมไม่อยากติดคุกอะแม่แม่
ปอ ปอต้องช่วยไอ้ทำนะลูก ทำถูกจับ ข้อหาครอบครองยาเสพติดแม่มืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ขอโทษนะคะแม่ แต่หนูกับไทม์เราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว หนูคงช่วยอะไรแม่ไม่ได้หรอกค่ะ ที่ไทม์ต้องเสียคนแบบนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากแม่นั่นแหละ แม่ตามใจไทม์เข้าข้างไทม์จนเสียคน ไทม์เป็นลูกชายแม่แม่ก็จัดการเองแล้วกันนะคะ แค่นี้ค่ะ
อนาคตไม่มีทางก้าวหน้าถ้าขี้เกียจ ชีวิตคู่ไม่อาจไปรอดได้ ถ้าฝากอนาคตไว้กับคนที่ไร้ความรับผิดชอบ
โปรเจกต์เนี่ย สำคัญต่อบริษัทผมมาก ถ้าเราได้เซ็นสัญญากับบริษัทนี้นะ รับรอง รวยเละแน่
พี่เหวินนี่เก่งที่สุดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คุณโอ๊ต เป็นประธานบริษัทของที่นี่ค่ะ
ประธานบริษัท สวัสดีครับ คุณโอ๊ต
ตกใจนะครับคุณเหวิน เมื่อวานเราเพิ่งเจอกันเองนะครับ แต่เอ๊ะ ทำไมวันนี้ดู คุณเหวินเงียบๆนะครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณโอ๊ต แล้วเมื่อวานผมแค่หยอกเล่นนะครับ อ้าวพี่โอ๊ต ได้ข่าวไปทำงานอยู่เมืองนอกไม่ใช่เหรอ
พี่โอ๊ตกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ไม่เห็นบอกมีนเลย
มีน พี่กลับมาได้สักพักแล้ว ดีใจนะ ที่ได้เจอมีน
คิดถึงมากเลยนะรู้ไหม พี่วะ
นี่ มินกับเหวินคบกันเหรอ
ใช่ แล้วเราก็รักกันมากด้วย
พี่ยินดีด้วยนะ
เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนอ่ะ ไม่เจอกันสักนาน มานั่งดื่มกับผมสักแก้วสิ
พี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะ
ไม่ดื่ม ก็อาบเลยแล้วกัน
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่พี่โอ๊ตพี่ใจเย็นก่อนนะ พี่อย่ามีเรื่องกับเฮียเหวินเขาเลยนะพี่ถือว่าฉันขอร้องล่ะ เออเฮียเหวินคะ ฉันขอโทษแทนพี่โอ๊ตด้วยนะคะ
นะ นี่เธอค้างค่าเช่าร้านฉันมาหลายเดือนแล้วนะ เอางี้ ถ้าเธอทำให้ไอ้เนี่ย มันยอมนั่งดื่มกับฉันได้ ฉันจะยกค่าเช่าให้
พี่โอ๊ต พี่ช่วยฉันหน่อยนะพี่ ถือว่าฉันขอร้องล่ะ นะพี่นะ
ได้
พี่โอ๊ต
ไม่เป็นไรครับ ผมว่าก่อนที่เราจะคุยเรื่องงานกัน เรามาดื่มกันหน่อยไหม หมดแก้วนะครับคุณเหวิน
ครับครับ อีกสักแก้วไหม ได้ครับผม
เก่งมาก พี่ เชิญครับ อีกสักแก้วนะครับ หมดแก้วครับ ไหวไหมครับคุณเหวิน
ครับ เออ คือ เรามาคุยกันเรื่องโปรเจกต์งานของเราดีกว่าครับ
<laughs> ดูเหมือนว่าคุณเหมือนจะรีบนะครับ ได้สิครับ ไหนล่ะเอกสาร
นี่ครับ
อืมน่าสนใจนะคุณเหมือน
นี่มันจะมากเกินไปนะ
เหวิน มึงคิดว่ากูจะร่วมงานกับมึงเหรอ ก่อนที่มึงจะร่วมงานกับกู ช่วยไปศึกษาเรื่องมารยาททางสังคม ศึกษาการให้เกียรติคนสักหน่อย
ผมขอโทษครับคุณโอ๊ต
มึงรีบใส่หัวออกจากบริษัทไปเลย
พี่โอ๊ต คือว่า มีนขอโทษนะคะ
มีน ถ้าอยากสนิทรอดอนะ เชิญข้างนอก พี่ส่งแขก
ครับครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปเอาตอนนี้เลยครับโอเคครับ เอ้า คุณ
พอดีว่าฉันเห็นประตูห้องคุณเปิดไว้อะค่ะ ฉันก็เลยปิดให้ คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะ
ไม่ใช่คุณ คือผมจะบอกว่าประตูของผมนะลูกบิดมันเสีย
เปิดไม่ได้อะค่ะ
อืม
คุณ ฉันขอโทษนะ พอดีว่า ช่างซ่อมประตูเขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเขาจะมาถึงอ่ะ งั้น คุณนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะ เนี่ยร้านป้าคำอร่อยมากเลยนะคุณ เป็นร้านประจำฉันเลย
ก็ได้
มีอะไรเหรอคะ
เจน นี่เจนจริงๆด้วยอ่ะ แล้วนี่แฟนคุณเหรอ ทำไมแฟนคุณพาคุณมากินร้านอาหารข้างทางแบบเนี้ยหึ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณคะ ถ้าคุณไม่ชอบกินร้านอาหารข้างทาง คุณก็ไม่ต้องมากินสิ
แน่นอน ผมไม่กินอยู่แล้วแหละ ร้านอาหารข้างทางแบบเนี้ย ผมกำลังจะพาแฟนของผมเนี่ย ไปนั่งรถเบนซ์เล่น แล้วก็ไปกินอาหารไฮโซ ผมเพิ่งซื้อรถเบนซ์มาใหม่นะ คุณคงจะเสียใจมากเลยสิ ที่เมื่อก่อนนี้ คุณปฏิเสธความรักจากผมอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วแหละ เพราะผมเนี่ยมีคนที่สวยแล้วก็ดีมาก ว่าคุณเนี่ย เหมาะกับผู้ชายจนๆ แล้วก็ร้านอาหารข้างทางแบบนี้ มากกว่านะ
คุณอย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ พอดีว่ามีบริษัท พี เอ็น เค Group มาซื้อที่ดินเขาไปอะค่ะ จากคนธรรมดา ก็กลายเป็นคนมีฐานะขึ้นมานิดหน่อย คุณอย่าไปใส่ใจเขาเลยนะคะ
มองอะไรครับ คุณไม่เคยเห็นคนหล่อ สูง ขาว แล้วก็รวยขนาดนี้เหรอครับ
คนหล่อ สูง ขาว แล้วก็รวย ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ นี่มีคนพูด หรือว่าคุณคิดเองคะ
เออพี่ขุนคะ พวกเขาก็เหมือนกบที่อยู่ในกะลา ไม่เคยเห็นโลกภายนอกอ่ะเอางี้ไหมคะ พี่ก็เชิญพวกเขาไปร่วมงานวันเกิดของหนูด้วยสิ เขาจะได้รู้ว่างานไฮโซมันเป็นยังไง
เธอนี่ฉลาดจริงๆเลยนะที่รัก ว่าไงครับหืม
ได้ดิ
อ้าวถือว่าคุณสองคนรับปากแล้วนะครับ อย่าลืมไปงานด้วยล่ะ ผมกับแฟนของผมเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ไปกินอาหารไฮโซก่อน บ๊ายบาย ที่รัก
คุณไปรับปากเขาทำไมอ่ะ คุณก็รู้นี่ว่าพวกเขาตั้งใจจะไปฉีกหน้าเราในงานวันเกิดของเขาอ่ะ
ก็ผมอยากรู้เนี่ยว่า งานไฮโซที่เขาพูดถึงอ่ะ มันจะไฮโซแค่ไหนใช่
ช่างมันเถอะ คุณก็รับปากไปแล้วนี่ ยังไงก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ
เออ เธอมาตรงเวลาดีนะ นี่พวกเธอสองคนมางานวันเกิดคนอื่นโดยไม่มีของขวัญติดไม้ติดมือมาเลยหรือไงฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ขุน คนแบบนี้ถึงจะมีของขวัญมา ก็คงจะเป็นแต่ของขวัญราคาถูก
ถูกของคุณนะ วันนี้วันเกิดคุณเนี่ย คุณพูดอะไรก็ถูกหมดเลยครับ ส่วนพวกเธออยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนะ ถ้าไม่อยากกินที่นี่ก็สั่งกลับไปกินที่บ้านก็ได้ ไม่มีใครเขาว่าหรอก
แล้วใครบอกพวกคุณสองคนล่ะครับ ว่าพวกเราเนี่ย ไม่มีของขวัญมาให้
นี่มันอะไร
ผมให้ ว้าว
เฮ้ย คุณคือท่านประธานบริษัท พี เอ็น เค เหรอครับ เออ ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะครับที่ยอมซื้อที่ดินของผมด้วยเม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ เพราะว่าผมไม่อยากได้ที่ดินของคุณละ
เอ่อทำไมล่ะครับ ก็ เราเซ็นสัญญากันแล้วนี่ครับ
คุณลองดูดีๆนะครับ ว่าผมเซ็นหรือยัง
ยังไม่ได้เซ็นอ่ะ ทำไมท่านประธานผิดคำสัญญาแบบนี้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าผมไม่ชอบที่ดินของคุณแล้วไงครับ ที่ดินของคุณเนี่ย ราคาถูก แล้วก็เล็ก ราคาแค่แปดเก้าแสนเองอะ ผมอยากได้ที่ดินผืนใหม่ที่ใหญ่ๆราคาสักยี่สิบล้าน เพราะว่าผมเนี่ย จะเอาไว้สร้างเรือนหอ แล้วก็เอาไว้อยู่กับภรรยาของผม ในอนาคต ไปจ้ะที่รัก
ท่านประธานครับ อย่าเพิ่งไปครับท่านประธานว่าเราคุยกันได้นะครับ ท่านประธาน